เพื่อนเพื่อนเคยกินเมนูน้ำพริกชนิดนี้ไหมคะ น้ำพริกที่เพื่อนเพื่อนเห็นก็คือน้ำพริกพริกไทยสดเป็นเมนูบ้านบ้านง่ายๆแล้วก็ร่อยมากๆใครที่ชอบความหอมเผ็ดร้อนของพริกไทยสดมาทางนี้เลยค่ะ เริ่มด้วยการนำปลาทูไปย่างค่ะ เพื่อนเพื่อนจะใส่เป็นเนื้อปลาย่างชนิดอื่นก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความชอบ ก็จะเอาปลาทูมาแกะเอาแต่เนื้อค่ะ ทางใต้บ้านเรานะคะ จะเรียกน้ำพริกว่าน้ำชุบย่างเมนูวันนี้ก็จะเรียกว่าน้ำชุบพริกไทยสดได้เนื้อปลาทูแล้วก็มาเตรียมตำน้ำพริกกันเลย พริกไทยสดให้เหลือกที่อ่อนๆจะร่อยมากๆนะคะเพื่อนๆแอนก็จะตำพริกไทยให้แลกเลยค่ะ พริกไทยเวลาเราตำแลกเขาก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีคล้ำขึ้นเรื่อยๆแบบนี้เลยนะคะตำแรกดีแล้วก็ใส่พริกสดกับกระเทียมลงไปจากนั้นก็ตามด้วยหอมแดงลงไปค่ะ เมนูนี้บางทีเขาก็ไม่ใส่หอมแดงนะคะ แล้วแต่พื้นที่เลย จากนั้นก็ใส่กะปิแล้วก็เนื้อปลาทูลงไปค่ะ เนื้อปลาทูแบบล้นครกเลยค่ะเพื่อนๆ เมนูนี้เองก็จะปรุงรสเพิ่มด้วยน้ำตาลทรายแล้วก็ผงนัวอีกนิดหน่อยนะคะ เป็นเมนูที่ไม่ได้ทำทานนานแล้วค่ะ แล้วก็นึกยากกินมากๆรับรองค่ะว่าเมนูนี้ข้าวสวยร้อนๆหมดหม้อแน่นอนทำแรกแล้วก็จะประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เมนูน้ำพริกพริกไทยสดแบบหอมๆเผ็ดร้อนของแอนก็เสร็จแล้วค่ะ ได้น้ำพริกแล้วเดี๋ยวเราไปเด็ดยอดมะตูมมากินกันน้ำพริกกัน ที่บ้านแอนฝนก็เพิ่งจะหยุดตกเมื่อกี้เองค่ะเพื่อนๆยอดมะตูมก็แตกยอดอ่อนๆน่ากินมากๆเลยเอามากินกันน้ำพริกพริกไทยสดแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าเข้ากันร้อยแบบสุดๆ เมนูบ้านๆง่ายๆของแอนวันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ตักข้าวสวยร้อนๆรอกันเลยจ้ามาค่ะมาค่ะ